สวัสดีครับ อีก สาม วันนะครับ เตรียมตัวดู trailer สุดยิ่งใหญ่ของ Jack and Joker ได้เลยครับ แล้วเจอกัน
วันนี้ได้กลับก่อนนะครับ แต่ว่าเขาก็ถ่ายแค่ซีนเดียว นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ บ๊ายบายนะครับจะส่งต่อ โอ้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อีก สาม วันเนี่ย เรามารอดู trailer พร้อมๆกันนะครับ Official Trailer นะครับ โอกันเนะมัสกุ
ยาเซกุ วาตาชิวาตะ เย่เสร็จแล้วครับ เลิกกอง
เลิกอะไรกูถ่ายต่อ
อ้าว โอเคครับ ผมกลับบ้านแล้วครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวปิดเสียงให้ หมั่นไส้อาร์เซนอล
เฮ้ย เยี่ยมชอบอ่ะ
ชอบแมนยู วันนี้เรา เรียบร้อยมากเห็นไหมต่อหน้าพี่อ่านนั่งเรียบร้อย
确定，其实还不确定，只是四目相对有心机。不见你会想你，在人群中找你，找到后又假装不看你。他们说你有点坏，追你的女生都很伤心。可是我永不会追，我要让你忍不住动心。打扮成美丽，忽远又忽近，不能随意献殷勤，要像你这般甜美，阅读更多书籍，充实自己更完美。不是每一次的约会，你约我就出现，不是每一通的电话，你打来我都会接。爱情不是投入越快，就可以收获更多。喜欢被你送到家。
พับเพียบเลย เออ เป็นไงพี่หยินพูดไหม พับเพียบเรียบร้อย